สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ KURDI News กันอีกครั้งนะคะ กับดิฉันนางสาวกัญญาสุวรรณทีปค่ะ และวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับอาจารย์นักวิจัยอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำผลงานวิจัยได้รับรางวัลทุนช่วยเหลือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำปี 2557 ค่ะ สาขาเกษตรศาสตร์และชีววิทยา ซึ่งงานนี้นะคะทางมูลนิธิโทเร เป็นผู้จัดขึ้นเพื่อร่วมส่งเสริมสนับสนุนทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ พบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิภา หงษ์ตระกูล ภาควิชาพันธุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ก่อนนะคะที่ได้รับรางวัลค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าเป็นผลงานชิ้นไหนคะอาจารย์
เป็นชื่อเรื่องการตรวจสอบลูกผสม แล้วก็การทำ DNA barcode ของบัวประดับสกุล Nymphaea นะคะ ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยค่ะ
ที่มาที่ไปของงานนี้ล่ะคะ
ที่มาที่ไปก็คือจริงๆเนี่ยบัวเนี่ยจัดเป็นพันไม้น้ำ ที่มีความสวยงาม แล้ว ก็มีชื่อเรียกกันว่าเป็นราชินีแห่งไม้น้ำพันธุ์บัวก็มีความหลากหลายในบ้านเรามากเลย นักปรับปรุงพันธุ์บัวก็พยายามปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้ได้สายพันธุ์ใหม่ๆมากมายออกมานะคะ ก็ในกลุ่มของนักปรับปรุงพันธุ์ก็มีเพื่อนเราอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เขาก็อยากจะ ตรวจสอบยืนยันว่าลูกผสมของเขาเป็นลูกผสมจริงหรือเปล่า เพื่อที่จะได้ ส่งไปประกวดหรือว่าตีพิมพ์เผยแพร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยชักจูงเราเข้าไปในโครงการ เพราะว่าเราก็มีหน้าที่ คือเรามีความถนัดในการตรวจสอบลายพิมพ์ DNA อยู่แล้ว
ค่ะ แล้ววัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้ล่ะคะอาจารย์
วัตถุประสงค์ก็คือเราก็ ปัจจุบันเนี่ยมันมีพันธุ์บัวลูกผสม และทั้งผสมเอง ระหว่างพันธุ์นี้กับพันธุ์นี้ที่เราต้องการแล้วได้ลูกผสมมากับที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติมากเลย แล้วก็นักปรับปรุงพันธุ์ก็คัดเลือกมาจากธรรมชาติ และจากที่เขาผสม แล้วก็ส่งไปประกวดที่ IWGS เป็น สมาคมบัวสากล หรือที่เรียกว่าสมาคมบัวโลก แล้วก็ได้รับรางวัลเยอะเลยอะค่ะ แต่ว่ามันขาดข้อมูลในการยืนยันความเป็นลูกผสม แล้วก็ แถบลายพิมพ์ DNA ที่เป็นความจำเพาะของพันธุ์ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากได้ข้อมูลตรงนี้เขาก็ ชวนให้เข้าร่วมทำวิจัยด้วย เริ่มต้นก็เริ่มจากตรวจสอบให้เขาเบื้องต้นอะไรเงี้ย พอหลังๆก็เริ่มขอทุนวิจัยเอง แล้วก็พยายามสร้างเครื่องมือ เพื่อที่จะได้เตรียมเอาไว้ตรวจสอบ พันธุ์ใหม่ๆที่จะออกมา เพราะว่า บ้านเราเนี่ยถ้าพูดถึงพันธุ์บัวแล้วเนี่ยความหลากหลายเยอะมาก แล้วก็ ปลูกนักปรับปรุงพันธุ์ก็มีฝีมือนะคะ แล้วก็ปลูก เป็น Environment เนี่ยสภาพแวดล้อมเหมาะมากในการปลูกบัว
พันธุ์บัวเยอะไหมคะอาจารย์
โอ้เยอะมากพูดไม่ได้เลยอะว่าจำนวนเท่าไหร่ โดยเฉพาะยิ่งในสกุลที่ได้ตรวจสอบเนี่ยค่ะก็คือสกุล Nymphaea พอเราพูดถึงบัวเนี่ยเราอาจจะนึกถึงบัวหลวงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนั้นอยู่อีกวงหนึ่งเป็นวง Nelumbonaceae แต่วงเนี้ยจะเป็นอยู่ในวง Nymphaeaceae ซึ่งอยู่ใน genus สกุล Nymphaea นี่แหละมีความหลากหลายเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็นักปรับปรุงพันธุ์ก็พยายามปรับปรุงพันธุ์ข้ามสกุลย่อยพันธุ์นี้พันธุ์นู้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะต้องยืนยันไงว่ามันเป็นลูกผสมจริง แล้วก็อ้างสิทธิ์ว่ามันเป็นของเรา
ค่ะ
เพราะว่ามันมีพันธุ์บัวบางพันธุ์เนี่ยค่ะที่ไม่มีในที่อื่นเลย เช่นครูยกตัวอย่างเช่น บัวจงกลนี
ค่ะ
นะคะแล้วก็สวยมาก แล้วก็มีเฉพาะในบ้านเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะ เคลมว่าระบุว่าพันธุ์นี้เป็นของเรา ใครเอามีคนมาเอาของเราไป เราก็สามารถที่จะระบุได้ว่า เพราะเรามีแถบบาร์โค้ดมีอะไรไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมันเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของคล้ายๆกับถ้าพูดไปโครงการนี้ก็คล้ายๆกับการที่เราตรวจสอบว่าลูกอันเนี้ยเป็นลูกของพ่อแม่คู่นี้จริง เหมือนเราตรวจสอบพ่อแม่ลูกในคนนะคะ แล้วก็ยืนยันว่ามันเป็นชนิดนี้จริงเหมือนบาร์โค้ดที่อยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันเป็นอันเนี้ยชนิดนี้อะไรเงี้ย
แล้วสรุปแล้วผลจากการทดลองก็พบยังไงบ้างคะอาจารย์
ผลจากการทดลองก็ เราก็ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นลูกผสมอย่างที่นักผสมพันธุ์บอกว่าเอาอันนี้ผสมกับอันนี้ แต่ว่าก็จะมีบางตัวที่มีความคลาดเคลื่อนบ้าง คืออาจจะเกิดจากการ Open Pollinate หรือผสมมาก่อนหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แต่ว่า โครงการนี้มันก็จะเป็นโครงการที่เรา ทำเพื่อเป็น เครื่องมือเป็นข้อมูลพื้นฐานเอาไว้ว่าต่อไปถ้าเผื่อเราจะตรวจสอบ สมมติว่ามีลูกผสมพันธุ์ใหม่ออกมา มีพันธุ์อะไรที่ดีๆออกมา ถ้าเราจะเคลมว่าเป็นของเราหรือว่าเราจะทำ ระบุว่ามันเป็นมีความจำเพาะอ่ะแล้วก็บอกว่ามันเป็นลูกผสมเนี่ย โครงการนี้มันก็จะเป็นเครื่องมือที่มีเตรียมเอาไว้ค่ะก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยต่อการปรับปรุงพันธุ์บัวในอนาคต
ตอบโจทย์ได้ ค่ะ ค่ะ
ในโครงการบัวเนี่ยก็จะช่วยให้ มีความ เจริญก้าวหน้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แบบว่าสามารถยืนยันได้อะไรประมาณนี้
ค่ะอาจารย์ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมกำลังที่ชมอยู่สนใจข้อมูลเกี่ยวกับบัวค่ะหรือต้องการคำปรึกษาสามารถจะติดต่อสอบถามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่า เราก็อยากจะเผยแพร่ ผลงานแล้วก็อยากให้ ผลของโครงการเนี่ยมันมีประโยชน์
ค่ะ
ต่อคนอื่นๆ แล้วก็ต่อประเทศชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่อาจารย์วิภาหงษ์ตระกูลนะคะภาควิชาพันธุศาสตร์นะคะ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เบอร์โทรก็ 02 562 5444 นะคะ แล้วก็ต่อ 4206 ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์ฝากข้อคิดหรือว่าแนวคิดดีๆให้กับนักวิจัยรุ่นใหม่อะค่ะเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการ ทำงานผลงานวิจัยให้ได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับอาจารย์ค่ะ
ก็จริงๆตัวเองเนี่ยก็เริ่มมาจากความรัก ในบัว เพราะว่าชอบที่เขาสวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มด้วยความรักแม้ว่าเราจะต้องลงไปคลุกคลีกับ เพราะว่าบัวนี่ก็จะอยู่กับดินกับอะไรก็อาจจะมีความสกปรกมีความอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเรารักที่จะทำเราก็จะมีความสุขในการทำวิจัย เพราะฉะนั้นถ้าทำในสิ่งที่เรารักเราชอบ ครูก็ว่ามันก็คงจะ
ค่ะ
ทำให้ มันประสบความสำเร็จนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการ KURDI News มาสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิภาหงษ์ตระกูลค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์